ไม่ค่ะไหวค่ะ
โอ้ไหวเหรอ
โอ้โห
ขนาดพี่ไม่ได้เล่นน้ำพี่ยังเหนื่อยเลยนั่งอยู่เฉย
แต่ลูกหนูไหวค่ะ พร้อมจะไปทุกเวลาค่ะ
พร้อมจะไปทุกเวลาค่ะ
โอ้พร้อมจะไปทุกเวลาเลย
วันนี้พี่มงไม่ต้องแต่งหน้านะไปเล่นน้ำกับพวกหนู
ใช่วันนี้พี่มุกจะหน้าสดเล่นน้ำ
ๆพี่ไม่แต่งอยู่แล้วหนูวัดมัดไว้แล้วคุณยาย
นี่แหละยายจะเอาผ่านฝั่งนี้
อ้าวแล้วพลอยอ่ะ
พลอยกำลังไปตามนาเดียค่ะ
ขยับมานี่เลยขยับมาตรงนี้
อ๋อนาเดียไป
นาเดียเขา
เพราะมันไกลกล้อง
ด้วย อ๋อวันนี้ก็มีสมาชิกไปเล่นน้ำเพิ่ม
ทางมันไม่ถึง ตัวเล็ก
เปียอันใหญ่ๆเลยเด้อ
ค่ะ น้องตองวันนี้จะไปเอาอะไรมาฝากยายเนาะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำ
น้ำเปล่าจะใส่อะไรมาลูก
ใส่น้ำเปล่า
ใส่ยาพิษ
ไม่หนูจะเอาใส่ขวดมาเลยเหรอ
ใส่ยาพิษมาให้ยายสมอนกิน
<laughs>
แล้วก็ให้ยายสมอน ไปเลย
ถ่ายคลิปอยู่ด้วยนั่นนะ
ให้ยายสมอนไปเลย
ก็เด็กเขาพูดตามความจริงไง
ไปไหนล่ะลูก
สวัสดีค่ะ
เด็กเขาก็รู้สึกยังไงเขาก็พูดอย่างนั้น
อ๋อวันนี้ไปหลายคนเหรอ
ใช่เดี๋ยวรอก่อนรอพี่ลุงหนึ่งเปิดรถก่อน
ต้องไปเช่าชุดใช่ไหมไม่เอาเสื้อผ้าไป
โอ้นาเดียก็ไป
อ๋อวันนี้ไปหลายคนโอ้ไปตับไปเถอะเนาะ
ยายผมหนูมันจะเสร็จไหมคุณยายแก้สองรอบ
เอาพี่
มา
แล้ว
เน่งพี่เน่ง
เร็ว
เสร็จ
สตาร์ทรถแล้วได้ไปแล้ว
ได้ไป
ยายสมอน
เอาไปแล้ว
หนูว่าไม่ต้องเปียก็ได้ค่ะ มัดไปเลยค่ะ
เออมัดไปเลย
เออนาเดียเปียเป็นอยู่ใช่ปะเออเดี๋ยวค่อยให้นาเดียเปียก็ได้คุณยาย
เดี๋ยว
เขาจะไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรคุณ
โอ้นาเดียตัวสูงมากเลยนะ
อยากไปค่ะ
เอ็ดหลอกล้านละบอ
นาเดียตัวสูงมากเลยอ่ะ
ฮะ
เอาให้เด็กๆโหวตว่ายายจะให้ยายสมอนไปด้วยไหม
ไม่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 
โอ้โห
ให้ไปหน่อยเถอ
ที่เป็นเอก
ไม่ไม่ไม่
ะ ให้ไป
มติเป็นเอกฉันท์
มาจะไปแล้ว
ไม่ให้ยายสมรไปด้วย
อย่าเพิ่งถ่ายคลิปอยู่
โอ้โห
ค่ะ
ใจลอยอยู่
โอ้โหพลอยบอกว่า
โอ้ยอย่าดึงหนูจะเสร็จแล้ว
ยายสมอนเขาจะไปแล้ว ยายสมอนเขาจะไปแล้วค่ะ
หยุดคลิปหยุดคลิป
ยายสมรทำช้า
พี่สมอนทำช้า
เนาะยายสมอนทำช้า
เออยายสมรทำช้า
พวกหนูจะไปแล้ว
วันนี้นาเดียไปเขาด้วยเหรอ
พวกหนูจะไปแล้วค่ะ
ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เสร็จข้างเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวข้างหนึ่งค่ะ
เก็บไปเสือแล้วค่ะ
ถ้าหนูไปคนขับก็อยู่น้องมุกอยู่นี่หนูก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิม เพราะว่าคนเขาพาไปคือพาน้องมุก
เอ้ยไม่ใช่
พาใคร
เอาของขึ้นรถแล้ว
ยายสมอนเฝ้าร้าน
เหรอ
ยายสมอนเฝ้าร้าน
รีบมากกลัวไม่ได้ไป
แล้วก็ให้พี่เสือไป
โอ
โอ้ให้พี่เสือไปแล้ว
้
ใช่
เอาพี่เสือไปให้ได้สิหนู
พี่มุกไปเช่าชุดเหรอ
เอ็ดอาบอกให้พี่เสือไปให้ยายสมรอยู่เฝ้าร้านเนาะ
ใช่ ใช่เพราะยายสมอนไม่สำคัญ
ก็เอ็ดอาก็ เฮ้ยสำคัญหน่อยเถอะ
ใจลายใจดำมาก
เนาะ
อ้าวนาเดียไม่เอาชุดไปเปลี่ยนเหรอ
เอาชุดเอาค่ะ
นะ
ฮะ
เอาชุดเอาค่ะ
อ๋อเช่าชุดเอาอ๋อนาเดียบอกจะไปเช่าชุดนะฮะ
เช่าไม่แพงหรอกนี่
มาเดี๋ยวหนูก็ได้เอาไปปล่อยเหมือนเดิม ผมหนูเปียหนูต้องปล่อย
ค่าเช่าชุดเท่าไหร่มุก
มัน
ไม่รู้ค่ะ หนูไปนานแล้วเดี๋ยวจิมมี่หนูไม่รู้แล้วว่ามันเท่าไหร่
มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจิมมี่
ทางไปอากาศอำนวย
อ๋อเหรออันที่ไปเมื่อวานเป็นอะไร
อยู่หนองแวง
เมื่อวานอยู่หนองแวง
มันเป็นอะไร
ปากแปรอยากไปด้วย
เมื่อวานมันเป็นแค่ที่เล็กๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรีสอร์ทมันใหญ่
อ๋อมันใหญ่
อืม
มีที่ออกกำลังกายมีที่โรงอาหาร
เลย อ๋อ
อ๋อวันนี้จะไปแถวอำเภออากาศอำนวยจะใหญ่กว่าเห็นมีบอกว่าอะไรนะฟิตเนส
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มี
Mayday Story
อยู่ด้านในด้วยเนาะนะฮะ
วันนี้เราพาเด็กๆไป
อืม
สี่ขาก็ เหงา
สี่ขาก็อยากไปด้วยนะคะ
หงอยอยู่กันสามตัวอยู่ที่บ้าน
ที่หนึ่งนะก็
เขาจะไปกันหมดแล้ว
เด็กๆก็กระโดดขึ้นรถรอแล้วนะคะ
มี ชุด
อืม ตอบมาไม่เหนื่อย
น้องตองบอกไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะเมื่อวานหนูอะจะกลับแล้วเหรอหนูยังไม่อยากกลับเลย
ไม่เป็นใครค่ะ เนี่ยไม่เป็นไรค่ะนุ่น
เขามีคำพูดที่คนภูไทยหรือว่าคนโบราณแถวเนี้ยเขาพูดกันเขาบอกว่า เด็กไม่รู้หนาวสาวไม่รู้ร้อน
อ๋อเหรอ
ก็หมายความว่าเด็กอ่ะ เขาไม่รู้จักแบบว่าเอออย่างนี้มันหนาวนะอย่างนี้มัน ฝนตกนะอย่างนี้มันคือเขามีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตได้เล่น
อ๋อเขาไม่รู้ ขอ ให้ได้ไป
มานานๆทีเขาได้ไปแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยออก
โหร้อนแต่เช้าเลย
ให้ยายไปด้วยเถอะ
ไม่ได้ยินเลยเอาใหม่เอาใหม่
ยายไม่ได้ยินยายหูอื้อ
เมื่อ กี้ถามเรื่องอะไรนะเอาใหม่
โอ้ยยายหูอื้อตอนนี้น่ะ
เอาเรายังไปไม่ได้นะพี่มุ้ยเราเตรียมผมไม่เสร็จ
เอ้ย เดี๋ยว ครับ
ได้สามมอนแล้วจ้า
โอ้ ยสาวน้อย
โอ้ยยายสมอนคนเดียวแล้ว
โอ้พ่อยายเหรอ
เอายายสมอนคนเดียว
แล้วหนูจะไปไหนกันทำไมให้ยายไปด้วยอ่ะ ยายขึ้นนั่งตรงข้างหนูนะ
อะไรนะ
เต็มค่ะเต็ม
ข้างหน่อยนั่งข้างน้องตอง
ยายจะนั่งไหนนะ
เต็มเต็ม
ปิดประตูแล้วเดี๋ยวยายสมอนจะโดด
ไม่เต็มไม่เต็ม
น้องตอง
อ้าว
ปิดประตูแล้วเดี๋ยวยายสมอนจะโดดขึ้นไปแล้ว
พี่พลอยพี่
เฮ้ย
เร็ว
เรื่อยๆเลย
ต้อง
เป็นแล้วพี่มุกจะขึ้นยังไง
เอาพี่มุกขึ้นก่อน
เอ อพี่มุกจะมุกสวยกว่าเพื่อนต้องรอก่อน อ้าว
อ่า
อ้าวเขานั่งยังไงอ่ะ
ข้างหลังค่ะ
อ๋อ
เอาบ๊ายบายยายสมอนก่อน
บ๊ายบายเอาน้ำมาฝากยายด้วยปุ๊บปุ๊บ
น้ำเปล่า
เอาน้ำใส่ยาพิษมา
เอาน้ำใส่พี่
โอ้ ยกระต่ายก้อนแล้วเนาะ
ตายกับเขาด้วยครับ
<laughs> โอ้ยจะเป็นตาหักเป็นตาแพงเนาะเดินทางปลอดภัยจ้า
รักใจสมอนไม่อยากให้ไปด้วยนะเป็นห่วง
โอ้โห มาให้ไปน้ำ เขาบอกว่าให้ยายเฝ้าบ้านมาสั่น
เป็นห่วงสุขภาพเขาไม่อยากให้ไปด้วย
ไปอีกแล้วนะคะ
ตามโปรแกรมนะฮะวันนี้จะมีรำรอบเช้าให้กับ FC แล้วก็
ก็เลยเลื่อนลำไปแล้ว บ๊ายบาย
อดิศรนะครับผมพี่เสือ
ไปแล้วนะคะ
มีน้องมุกนะฮะแล้วก็นุกกี้นะฮะ ทางน้องเมย์นะบอกนุกกี้ไปแล้วว่าขอเลื่อนรำนะไปเป็นช่วงเย็นแทนนะครับ
ไปแล้วจ้า
ช่วงเช้าก็พาเด็กๆ
ไปแล้วนะคะ พากันไปเที่ยวแล้ววันนี้ก็เงียบนิดนึงวันนี้ยังไม่มีหลับ FC เขารู้ว่าลุงป้าไม่อยู่ก็ FC ก็จะไม่เข้ามาทางโน้นก็จัดพวงมาลัยแล้วนะคะนุ่น จัดงานเตรียมงาน ถ้ามี FC มาก็ นี่นะคะได้นะคะร้านกาแฟบริการนะคะ เดี๋ยวจะไป กินกาแฟเนาะ FC กินไหม อ๋อมีลำหรือเปล่าแต่งชุดสีขาวมาแล้วนะคะ FC ไม่แน่ใจนะใส่ชุดสีขาวมาแล้วมีลำกี่ท่านยังไม่รู้นะคะ นี่นะคะ น่าจะมีลำเนาะ วันนี้ร้านน้องมุกก็ปิดแล้วนะคะเพราะว่าพากันไปเที่ยวนะคะ พากันไปเที่ยว พาเด็กๆไปนะคะร้านแม่นกก็น้ำพริก ใครอยากได้ออเดอร์อะไรก็สั่งมาเลยนะคะ โอ้วันนี้อากาศลม ถึงมันจะแดดแต่มันก็มีลมนะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะเด็กๆก็ไปหมดแล้วนะคะ ไปกันหมดแล้วนะคะไปเล่นน้ำ ตรงไหนก็ไม่รู้เห็นแต่บอกว่าน้องมุกบอกว่าเป็นรีสอร์ทนะคะ เคยไปแล้วน้องมุกบอก ไปนานแล้วก็ว่าอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า